สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำขนมครับ
โอเค ไปชมกันเลย
ไปชมกันเลยย่างครับ
อ่านอะไรครับ
ทำถั่วนะครับ
ตำถั่วตำถั่วเพื่อไปใส่ไส้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ไปดูกันเลยครับ
ไปเลยครับ
มาดูครับ นี่พี่น้องกำลังตำอยู่ อันนี้คือถั่วอะไรลูก เอาไปทำอะไรก่อน
เอาไปคั่ว
ตำใช่ไหม ตำนะคะ
พอเก็บเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ
น่ากินไหมครับ
น่ากินไหมครับ
ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาไปทำอะไรอีกนะ เราต้องไป
ต้มครับปิ้ง
ปิ้งครับ
ครับต้ม
ปิ้งกับต้มต้มด้วยใช่ไหมปิ้งด้วยโอเคครับ
ตอนนี้จะการปิ้งนะครับ ลงเลยนะครับให้มันเป็นสุกนะครับ สุกแล้วนะครับแบบหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปจิบกันนะครับ อร่อยมากครับ
เอาชิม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 
อร่อย
ยังไม่เข้าปากเลย